เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ตอนนี้การเงินของคุณมีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปกับเรื่องของสวยๆงามๆ เรื่องของการงานแม้ว่าช่วงนี้จะผ่านไปนานแค่ไหนมีอุปสรรคเข้ามามากมาย คุณท้อใจบ้าง แต่ขอให้สู้ต่อไปเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้รักกันดีไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดจะได้พบรักบนโลกออนไลน์สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินตอนนี้ การเงินของคุณจะต้องให้คุณใช้จ่ายหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะแต่ละเรื่องจำเป็นทั้งนั้น เรื่องของการงาน การงานของคุณตอนนี้มีเกณฑ์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนแยกออกจากกันได้ ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะแต่ละเรื่องนั้นจำเป็นทั้งนั้น เรื่องของการงานมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้รักกันดีไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดคุยๆไปก่อนจะดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีเกณฑ์วางแผนนำเงินไปเก็บไปลงทุนกับอะไรบางอย่าง เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะมีแบบหนักบ้าง เหนื่อยบ้าง สมองเริ่มเบลอๆบ้าง เพราะต้องรับผิดชอบกับงานหนักนี้ เรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ หากทั้งคู่ทำงานด้วยกันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณต้องควักกระเป๋าบ้าง แต่อีกกระเป๋าหนึ่งสามารถเก็บออมได้ เรื่องของการงานมีเกณฑ์จะต้องเหน็ดเหนื่อยและจะต้องทุ่มเทกับการทำงาน เพื่อผลงานของคุณออกมาดีและเพอร์เฟกต์ที่สุด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี แต่อย่าเผลอใจไปมองคนอื่นเชียวละ เพราะจะทำให้คุณดึงตัวกลับมายาก ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักและเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนจากคำว่าเพื่อนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินตอนนี้การเงินมีการวางแผนรับจ็อบรับงานเสริมมีโอกาสที่จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงานมีเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดบ้างแต่งานก็ไม่ราบรื่นสามารถทำได้เรื่อยๆไร้ปัญหาเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความรักไม่หวือหวาแต่ก็มั่นคงส่วนคนโสดหากรักใครสักคนก็ต้องเนียนๆไปก่อนเอาตัวเข้าไปใกล้ชิดถึงจะมีโอกาสสมหวัง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินการเงินตอนนี้มีเกณฑ์หมดเงินไปกับเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องของการงานช่วงนี้จะมีปัญหามีโจทย์ยากให้คุณท้าทายความสามารถแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยแกก็ต้องสู้ต้องทน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีรักแท้แพ้ใคร่ชิดบางครั้งอาจจะเผลอใจไปบ้างส่วนคนโสดความรักยังไม่แน่นอนไม่รู้ว่าจะหัวหรือก้อยดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ